สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยแบบบ้านๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำยำไข่มดแดงหรือว่าก้อยไข่มดแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาไข่มดแดงที่ยังสดอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่จะนำไปลวกน้ำให้สุกก่อนค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ต้มน้ำร้อนให้เดือดค่ะ นำไข่มดแดงลงไปลวกให้สุกนะคะ บางคนอาจจะทานสดๆนะคะ แต่ของพี่ขอลวกแบบนี้ค่ะ เอาตามที่ชอบนะคะ จะลวกหรือไม่ลวกก็ได้ค่ะ พอลวกสุกก็ยกขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำก้อยกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ไข่มดแดงนะคะ น้ำมะนาว พริกป่น น้ำปลา หอมแดงนะคะ สะระแหน่ ผักชี ต้นหอม แล้วก็พริกแดงซอยค่ะ สำหรับผักเคียงก็ตามชอบนะคะ มีอันไหนก็เอาอันนั้นเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละบ้านก็มีไม่เหมือนกันนะคะ ของพี่ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ สะระแหน่โหระพานะคะ แล้วก็ผักติ้วค่ะ มาทำน้ำยำกันก่อนเลยค่ะ น้ำตาลเคี่ยวนะคะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็พริกป่นค่ะ เอาตามชอบนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆได้เลยค่ะ แต่ของพี่จะใส่พริกแดงซอยด้วยนะคะ ผงชูรสค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำมะนาวค่ะ ผสมให้เข้ากันแล้วชิมดูค่ะ ถ้าขาดรสไหนก็เติมลงไปได้นะคะ เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ รสชาติได้ที่ก็ตามด้วยไข่มดแดงค่ะ ผักต่างๆที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมดูอีกทีค่ะ ถ้าขาดรสไหนก็ปรุงไปได้ตอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวคั่วทีหลังนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ข้าวคั่วกันค่ะ ข้าวคั่วนี่ใส่แล้วทานเลยนะคะ ถ้าเก็บไว้เขาก็จะอืดไม่อร่อยนะคะ แค่คนให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ ก้อยไข่มดแดงนะคะ หรือว่ายำไข่มดแดงค่ะ อร่อยแบบง่ายๆนะคะ เมนูนี้ก็จะหาทานยากนิดนึงนะคะ 1 ปีก็จะได้ทาน 2-3 ครั้งค่ะ ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลนะคะ ถึงจะได้ทานกันค่ะ เพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูชั้นสูงนะคะ สูงมากๆค่ะ อยู่ปลายยอดไม้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอไปจัดการจานนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวข้าวคั่วจะอืดค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ